ดูชัดๆ นั่งในรถแล้วปิดไฟหน้ารถ DEEPAL SO5 สุวิทย์มี่ DEEPAL S1 ขอนแก่น 0944157358 สมมุติว่าเราขับรถมาแล้วนะครับ จอด แต่ว่าสถานะยังขึ้น ready อยู่นะครับ เราจะไม่สามารถปิดไฟหน้าได้นะครับ ต่อให้เราปิดเนี่ย ไฟ Daytime Running Light ก็ยังติดอยู่นะครับ หากเราไม่ออกจากรถไปล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกเข้ามาใหม่นะครับ เราก็สามารถนั่งอยู่ในรถโดยใช้วิธีการง่าย ๆ ก็คือการดับเครื่องภายในรถครับ เข้าการตั้งค่าครับ ไปที่รักษาความปลอดภัยครับ ปิดเครื่องด้วยการแตะครั้งเดียวปิดเลยครับ ปิดเลยครับ จากนั้นอย่าเหยียบเบรกให้หน้าจอติดนะครับ ให้ใช้วิธีก็คือกดปลดล็อกที่รีโมทครับ ให้หน้าจอติดขึ้นมา แล้วเราก็สังเกตว่าวิธีนี้มันจะไม่ขึ้น ready นะครับ จากนั้นเราก็มาปิดไฟเลยครับ กด off เลยครับ ไฟก็จะดับแล้วครับ ใช้รถให้สนุกและปลอดภัยครับ